สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เนื่องจากมีวันหนึ่งเอฟอะหยิบกระเป๋าใบหนึ่งไปใช้ หยิบกระเป๋าใบหนึ่งในคอลเลกชันของเอฟไปใช้ที่เอฟเคยแบบ crazy มาก <laughs> ที่แบบว่าถ้าเกิดใครได้ดู unboxing ของใบนั้นนะเอฟจะบอกว่าเอฟเว่นเวอร์อยากได้มาตั้งแต่ 13 ปีก่อนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ เดี๋ยวตอนนี้ทุกใบอยู่ในถุงผ้าหมดเลยนะ ซึ่งนั่นคือน้องสปีดี้ใบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง มันเป็นเหตุผลที่เอฟอะจะทำคลิปนี้ทุกคน นั่นก็คือกระเป๋าที่เอฟอะคิดว่าต่อไปเนี้ยเอฟจะไม่ซื้อมันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้เข้าเรื่องเร็วนะว่าไหม <laughs> ปกติจะอารัมภบทเก่ง วันนี้เข้าเรื่องเลยค่ะนะ ก็เพราะว่ามีค่อนข้างมีหลายใบอ่ะ มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะยาวอีก ก็จะอธิบายก่อนว่าทำไมที่หยิบสปีดี้ไปใช้ ซึ่งตอนนี้เอฟมีอยู่2ใบ เชอรี่กับตัว Damier Azur เชอรี่ใช้ 25 อันนี้ใช้ 30 นะคะเปรียบเทียบให้ดูเผื่อใครสงสัยว่ามันใหญ่เล็กต่างกันแค่ไหนอ่ะนะ คือวันนั้นนะที่เอฟหยิบไปใช้อ่ะ อันนี้ขอวางเชอรี่ไว้ข้างหลังก่อน เพราะว่ามันเกิดเหตุจากอีนี่ <laughs> จากอีน้องคนนี้ วันนั้นน่ะที่เอฟหยิบไปใช้อ่ะ แล้วเอฟก็แบบใส่ของหลายอย่างทุกคน ช่วงนี้ฝนตกใช่ปะก็จะมี power bank มีร่ม แล้วก็มี iPad ด้วยมั้ง สักอย่างประมาณเนี้ย iPad หรือเกมอะไรอย่างเงี้ย เอฟรู้สึกว่ามันหนักมากทุกคน แล้วตอนหลังๆอ่ะ เอฟเป็นออฟฟิศซินโดรม เอฟปวดสะบักตรงเนี้ย <laughs> ใช่ เอฟปวดสะบักตรงนี้ แล้วน้องคนนี้ก็คือต้องคล้องแขนไง แล้วพอหนักๆปุ๊บคล้องแขนปวดสะบัก <laughs> ใช่ ปวดสะบักค่ะ ก็เลยแอบคิดว่ากระเป๋าคล้องแขนอาจจะไม่ใช่แค่สปีดี้นะคะ ก็คือกระเป๋าคล้องแขนทั้งหมดทั้งปวงในโลกใบนี้เนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับเอฟอีกต่อไป ด้วยความที่แบบวัยหรืออะไรอย่างเงี้ย สะบักไม่แข็งแรงเหมือนเดิม <laughs> ไม่แข็งแรงเหมือนตอนเด็กๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือเวลาของหนักๆก็คือปวด ไม่ไหวนะคะ ก็เลยคิดว่าสปีดี้รุ่นที่มันไม่มีสายเนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นที่เอฟแบบ คือใบต่อไปอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ คือถามว่ายังจะซื้ออีกหรออะไรเงี้ย ก็บางทีก็เห็นแบบ Damier Ebene เห็นแบบ monogram แบบว่าเอ้ยใบใหญ่ๆดูแบบว่าเซอร์เซอร์ก็มีความอยากได้อยู่นะ อยากเอามาใช้แบบ no สน no care old money ใดๆอย่างเงี้ยก็ยังอยากได้อยู่นะคะ แต่ก็นั่นแหละคิดสละตะแล้วว่าไม่เหมาะนะคะ กระเป๋าคล้องแขนของ F อย่างเงี้ยไม่เหมาะแล้วนะ ก็บอกไว้เลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากได้ใบนี้ก็ทักมา เผื่อขายเลยเพราะว่าเอฟถือไม่ไหวแล้วทุกคนเอาจริงๆนะ <laughs> นะทักมาได้นะคะ เป็น ใบแรกเป็นรูปแบบแรกของกระเป๋าที่ไม่คิดจะซื้อแล้วนะ ทีนี้ใบที่สองแบบที่สองก็คือ จึงนี่ไม่เกี่ยวกับการเป็นโดเรมอนหรืออะไรใดๆนะคะทุกคนเป็นเกี่ยวกับรูปแบบของกระเป๋านะคะก็คือกระเป๋า belt bag belt bag ที่แบบ ไม่ว่าคุณจะมาคล้องกับเขาเรียกอะไรอะ กับเอวหรือจะมาคล้องแบบ cross body แล้วเอาไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย เอฟจะไม่ซื้อแล้วเพราะว่าเอฟรู้สึกว่า คือถามว่าการแต่งตัวอย่างเงี้ยเราใช้อันเนี้ยมันก็เข้าอยู่ใช่ไหม มันเข้าอยู่ก็จริงแต่ว่ามัน เอฟไม่เลือกที่จะหยิบใช้มันนะทุกคน ความที่เอฟแบบเอฟไม่ใช่สาย belt bag อะ เอฟเป็นสายแบบอย่างเมื่อกี้ Speedy เป็นสายคล้องแขนจะไม่ใช้แล้วก็เพราะปวดไหล่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสะบักยังแข็งแรงดีอยู่เอฟก็จะยังใช้อยู่นึกออกปะแต่อันเนี้ยมันกลายเป็นว่าไม่ได้มีเหตุผลกับการปวดไหล่อาการเจ็บปวดอะไรใดๆนะคะแต่เอฟไม่หยิบใช้เลย <laughs> ใช่ไม่หยิบใช้เลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าทรงที่ต้องบอกว่าทรงของมันเนอะรูปแบบของมันอะเป็นรูปแบบที่ เอฟไม่ได้เป็นตัวเอฟเอง นะคะก็ถามว่าจริงๆอรรถประโยชน์หรือว่าแบบการใส่ของเนี้ยมันโอเคนะไออย่างไอ belt bag ของกุชชี่อย่างเงี้ยเห็นบางๆเงี้ยมันขยายได้เยอะเคยเอาใช้ไปญี่ปุ่นทีนึงก็ใส่ของได้ทั่วครบทุกอย่างพาสปอร์ตเงิน power bank นู่นนี่นั่นใบเสร็จนู่นนี่นั่นก็คือใส่ได้ครบทุกอย่างเลยแถมแบบพอมันเป็นกุชชี่โดเรมอนอ่ะเนี่ยดูดิ คนญี่ปุ่นก็คือแบบบริการ FD ขึ้นอีกประมาณ 50% ใช่ มันจะแบบว่าอุ้ยคาวาอี้อย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็จะแบบ <laughs> เราก็จะบริการดีขึ้นอีก 50% ค่ะนั่นแหละนะแต่ว่า แล้วรอบไปญี่ปุ่นรอบหลังๆอ่ะถ้าเกิดใครได้ติดตาม vlog อ่ะก็จะเห็นว่าเอฟไม่ได้หยิบมันไปอยู่ดีทุกคน <laughs> หยิบมันไปครั้งเดียวนะแล้วครั้งอื่นก็ใช้ใบอื่นอยู่ดีนะคะก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าไม่ใช่โดเรมอนก็ไม่ได้คิดจะเก็บนะ พอมันเป็นโดเรมอนน่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเก็บไปเถอะเดี๋ยวก็คงได้หาโอกาสใช้แหละปลายปีนี้เดี๋ยวไปเที่ยวก็คงได้หยิบไปใช้แหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวกระเป๋า belt bag นะคะก็เป็นเหตุผลที่แบบ มันเป็นทางจิตอะ <laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นแบบว่าจิตวิทยามันเป็นความชอบที่แบบก็มันน้องไม่ได้ผิดอะไรแต่เราแค่ไม่หยิบน้องแค่นั้นเองนะคะ อีกแบบนึง ก็คือเหมือนกัน กระเป๋าพวกใบเล็กเอาโซ่มาก่อนนะ พวกใบเล็กเช่น wallet on chain ใบนี้เป็นต้น เนาะ ชื่อจึงสวยดูสิสะพายกับวันนี้ก็แบบได้ลุคที่แบบ contrast กันนิดหน่อยชอบมากเลยจริงๆชอบมากชอบลุคชอบอะไรอย่างนี้มากแต่ว่า หลังๆอ่ะ ของเยอะ <laughs> ใช่คือของมันไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบโอ้โห เยอะมากต้องใช้กระเป๋า tote หมดเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าของมันเยอะในเลเวลที่กระเป๋าไซส์ประมาณเนี้ยมันไม่สามารถใช้ได้มันไม่สามารถใส่ของ F ในชีวิตประจำวัน F ตอนนี้ได้หมดนะคะคือก่อนหน้านี้ของในกระเป๋ามันก็จะไม่มีอะไรมีแบบกระเป๋าตังค์ใช่ปะมีเคล ที่แบบใส่ของจุกจิกยางรัดผมนู่นนี่นั่นกระเป๋าตังค์ก็ใช้เป็น card holder บางๆแล้วก็มี AirPods แล้วก็กุญแจรถจบแล้วถ้าใช้แค่นั้นน่ะใส่อีนี่ได้นะแต่ว่าปัจจุบันน่ะใส่คอนแทคเลนส์ปุ๊บพอเริ่มน่าจะพอเริ่มอายุเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ตาแห้งก็ต้องพกน้ำตาเทียมแล้วพกน้ำตาเทียมเฉยๆไม่ได้ก็ต้องมีกระจก <laughs> มีกระจกเสร็จก็คือ ทาลิปเนี่ยสักปากมาทา lip oil lip oil หลุดง่ายระหว่างวันก็ต้องพก lip oil อีกค่ะคุณน้า แล้วช่วงนี้ฝนตกเป็นไงก็ต้องมีร่มอีกค่ะคุณน้าซึ่งอีกระเป๋าใบนี้พอไหมไม่พอ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า กระเป๋าไซส์ประมาณเนี้ยไซส์แบบเล็กๆอีพวกเล็กๆที่แบบต้องแบบยัดของแบบว่า compact เยอะๆอย่างเงี้ยเอฟคงไม่ซื้อแล้วทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันขี้เกียจมานั่งกระมิดกระเมี้ยนในการพกของอ่ะแล้วพอเขาเรียกว่าพอเราต้องการใช้อะไรแล้วบางทีมันพอมันไม่ได้พกไปอย่างเงี้ยมันหงุดหงิดไงมันแบบมันเราก็มีอยู่แค่เราเอามาไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าเราใบเล็กเกินอย่างเงี้ยนะคะก็กลายเป็นว่า นอกจาก Wallet on Chain อันเนี้ยก็คือไม่ได้คิดจะซื้อกระเป๋าเล็กๆอีกแล้วนะอีพวกแบบ กระเป๋าเล็กๆทางต่างๆอ่ะมินิ8 Speedy Nano หรืออะไรเงี้ยมันน่ารักนะแต่ว่าแบบมันใส่ของไม่พอไง นะส่วนอีนี่ อี Speedy 30ที่แบบใส่ได้ทุกอย่างก็ปวดไหล่ <laughs> นะคะ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่ากระเป๋าไซส์เล็กก็ไม่ผ่าน ไม่สามารถ ผ่านในชีวิตประจำวันของ F ได้นะคะต่อไปก็คงไม่ได้ซื้ออีกแล้วนั่นเองนะ ทีนี้จริงๆแบบสุดท้ายละวันนี้มาแวบๆแบบสุดท้ายขอหยิบออกจากถุงผ้าก่อน เป็นกระเป๋าที่จริงๆ F ชอบ F พยายามซื้อมาลองใช้หลายๆครั้งนะคะถ้าเกิดใครตามมานานก็อาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยของหลุย F ก็เคยซื้อ <laughs> แล้วก็แบบใช้ได้แป๊บเดียวอ่ะ spoil สินค้าตัวเองแล้ว <laughs> spoil content ตัวเองอีกแล้วนั่นก็คือ กระเป๋าเป้พามพาม <laughs> ใช่ กระเป๋าเป้ค่ะตอนนี้มีอยู่2อันอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อน้องเชเชียเอ้ยไม่ใช่น้องลูซิเฟอร์ นี่ที่ได้แถมมาจากกล่องจุ่มน่ารัก ตอนเนี้ยพูดถึงไหนละมัวแต่เห่อลูซิเฟอร์ <laughs> ก็คือกระเป๋าเป้ที่เอฟรู้สึกว่าเอฟชอบสไตล์เอฟชอบ look การแบบเฮ้ยสะพายเป้เอฟแต่งตัวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะอาจจะ look ให้ดู นิดนึงว่าแต่งตัวประมาณเนี้ย เนี่ยเป็นคนแต่งตัวประมาณเนี้ยยีนขาสั้นเห็นยีนบ้างไหม <laughs> สั้นเกิน <laughs> นะแล้วเอฟรู้สึกว่าแบบการสะพายเป้อะไรแบบนี้หรืออะไรแบบนี้มันมีความแบบ ตอแหลอะ <laughs> ตอแหลในแบบเชิงบวกตอแหลที่เราแบบอยากเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปซื้อน้องคนนี้มา ก่อนหน้านี้เคยซื้อของหลุย Malteser ป่ะมันชื่อ Malteser ไหมที่เป็นหลุยเป้GM ใบใหญ่นะคะก็ซื้อมาใช้ได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็รู้สึกว่าแบบไม่สะดวกแต่อันนั้นมันไม่สะดวกด้วยการที่แบบ ตรงเนี้ยตรงข้างบนตรงฝามันอะมันเป็นฝาเข็มขัดใช่ไหมเปิดขึ้นมาแล้วเป็นหูรูดอีกอย่างเงี้ยเราก็ไม่สะดวกค่ะเอฟก็เลยมีดำริไปซื้ออันนี้มานี่เป็น MCM ใบใหญ่ไซส์ เขาเรียกว่าไซส์ medium อ่ะแต่มันก็คือไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่ในท้องตลาดเขาใช้กันแล้วแหละนะคะไม่ค่อยเห็นใครใช้ใหญ่กว่านี้แล้วนะคะก็อันนี้ซื้อมาได้ใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อต้นปีปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเอฟเดินทางค่อนข้างเยอะ นะคะมีแบบมีไปทริปไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยไปแบบสิงคโปร์ไปออสเตรเลียก็คือเอาอีน้องคนนี้ไปด้วยหมดเลยนะคะก็รู้สึกว่าได้ใช้คุ้มนะสำหรับน้องคนนี้นะรู้สึกว่าได้ใช้คุ้มแต่ก็เป็นใช้คุ้มที่นานๆใช้ทีอยู่ดี คือถ้าไม่มีทริป ไปเที่ยวหรืออะไรยังไงอีน้องคนนี้ก็จะไม่ได้ออกไปเห็นเดือนเห็นตะวันอยู่ดี นะคะแล้วยังไงแล้วก็ไปซื้อลองชอมมาอีก <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะคุณน้า <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ไปซื้ออีน้องลองชอมคนนี้มันเป็นเป้นะทุกคนนี่เป็นเป้ใบใหญ่แบบนี้นะคะอันเนี้ยกะว่าแบบเฮ้ย feel แบบไปต่างจังหวัดวันไหนไปต่างจังหวัดของเยอะๆก็จะใช้อะไรอย่างงี้ใช่ปะปรากฏลองใช้ไปวันหนึ่ง ไปทำงานไปอีเวนต์วันหนึ่ง โอ้โหไม่สะดวกเลย <laughs> ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าข้างบนเป็นซิปอย่างนี้ใช่ไหมความลึกดูความลึกนะแล้ว เวลาสะพายเราก็จะพายอยู่ข้างหลังนี้อ่ะ อย่างน้อยๆเราก็จะสะพายอย่างนี้ใช่ปะเวลาจะหยิบของก็ต้องหยิบเอื้อมมาเอื้อมมาเสร็จเปิดกระดุมเปิดไม่เท่าไหร่เปิดง่าย ล้วงหยิบของหาเจอบ้างไม่เจอบ้าง <laughs> ใช่หาเจอบ้างไม่เจอบ้างพอจะปิดถืออยู่อย่างนี้จะปิดปุ๊บอีนี่กับอีนี่ ไม่เข้าหากัน <laughs> ปิดยากมากกลายเป็นแบบต้องมันอย่างเงี้ยต้องมาอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเวลายืนอยู่หรือเดินอยู่อย่างเงี้ยไม่สะดวกเลย ใดๆทั้งปวง นะคะก็เลยนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าพอเถอะกับกระเป๋าเป้ จริงๆควรมีอีน้องคนนี้คนเดียวแล้วควรหยุดได้แล้วอีน้องคนนี้ก็คือซื้อมาใช้คุ้มมากนะคะเดี๋ยวปลายปีนี้ไปเที่ยวก็จะเอาน้องคนนี้ไปใช้อีกนะคะก็อันนี้มันเป็นซิปไงเวลาแบบอย่างเงี้ยมันก็แบบรูดเปิดปิดได้นี้ยัดของไว้ยัดให้มันเป็นทรงไว้มันก็จะรูดเปิดปิดได้ง่ายนะคะมันก็นะแล้วอันเนี้ยเอฟได้มาเป็นรุ่นที่เป็นซับในเป็นหนังด้วย มันก็จะแบบไม่หนักมากนะคะแต่น้องคนนี้แล้วนั้น ซื้อมาใช้ครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วก็แบบรู้สึกว่าพอเถอะ <laughs> นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเปิดปิดยากมากแต่มันสวยทุกคนดูลุคมันดิ ลุคมันดีอ่ะลุคมัน feel แบบไปเดินภูกระดึงสะพายแล้วแบบดูตอหลงตอแหลได้อย่างเงี้ย นะคะนั่นแหละแต่ใช้ไม่สะดวกเลยนะเลยนะคะ ประมาณนี้แหละทุกคนกระเป๋าที่ รู้สึกว่าไม่คิดจะซื้ออีกแล้วนะคะก็มีประมาณนี้นะแล้วก็นอกนั้นที่เคยพูดไปอ่ะไอ้พวกหมวกพวกรองเท้าแบรนด์เนมพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นสิ่งที่เคยพูดไปแล้วใน No Buy List นะคะก็นั่นแหละใครมีไอเทมไหนที่รู้สึกว่าแบบซื้อมาแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ตัวเองซื้อมาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นอย่างคาดหวังนะคะก็มาคอมเมนต์ใน comment section ด้านล่างได้นะคะก็ไว้เมาท์มอยกันนะเจอกันอีกทีคลิปหน้าอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ